วันนี้จะปามาผ่อกล้วยด่างที่ปลูกไว้นะเจ้า ตอนแรกก็มีอ้ายรุ่นปี้ ที่รู้จักนะเจ้า เปิ้นเอาก้ามาให้สองก้า ก็ลองมาปลูกผ่อ เปิ้นว่าเป็นกล้วยด่าง พอปลูกไปปลูกมา กลายเป็นกล้วยอ่องวะนะ <laughs> กลายเป็นกล้วยอ่อง เสร็จทีนี้ก็เหมือนกับว่า มันก็กลายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะเจ้า เนี่ยก็มาเป็นกล้วยอ่องเนี่ย กล้วยอ่องบ้านเราเนี่ย กล้วยอ่องเสร็จแล้วมันก็มีต้นน้อย ต้นน้อยก็จะเป็น อ่า กล้วยเล็บมือนาง แต่รสชาติลำนะ ลำขนาดเลย เหมือนกล้วยปกติทั่วไปเลยเจ้า อร่อย นี่ หอม แล้วก็หวานเหมาะ อันนี้คือสุกแล้วนะ ตัดมา มะเขือ